รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับแพรวอย่างเช่นเคยนะคะในรายการอยู่เย็นเป็นสุขทุกเช้าวันเสาร์ในเวลา 4:30 น.ถึง 5 น.ค่ะ รายการของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันมาโดยตลอดและมีประโยชน์ต่อสังคมเราเป็นอย่างมากค่ะและในวันนี้นะคะแพรวจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังธรรมบรรยายจากท่านพระเทพวิสุทธิกวี อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยในหัวข้อเรื่องการชั่งน้ำหนักจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ มาโผล่หน้าทาง รายการอยู่เย็นเป็นสุขเป็นรายการธรรมะจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย หลังจากที่หายหน้าหายตาไป พอเป็นเวลาพอสมควรนะ แต่ว่าหายจากตรงนี้ก็ไปปรากฏที่วันอังคาร ก็คือรายการรู้ธรรมนำชีวิต เวลาใกล้เคียงกัน วันนี้มาพบกันแล้วก็มีข้อคิดธรรมะมาฝาก ซึ่ง วันนี้อยากจะ พูดถึงเรื่องแปลกๆสักนิดหนึ่ง ขอให้ชื่อเรื่อง ไว้ดังที่เห็นแล้วก็คือชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักหมายถึงอะไร ถ้ามองไปในอดีต เราก็คงได้ยินกัน ยังพอ ก้องๆอยู่ในหูว่าเรื่องการชั่งน้ำหนักนั้นมีความสำคัญจนกระทั่งว่า เราจะขายไข่ ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันว่างั้นเถอะ ในประเทศไทยเรานี่ไม่ค่อยชั่งกันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าในประเทศอินเดียนี่เขาชั่งน้ำหนักกันทุกเรื่องเลย จะขายผักขายปลาขายอะไรขึ้นกิโลหมดแม้แต่ ขายหม้อเขาก็ยังชั่งน้ำหนักว่าหม้อใบนี้น้ำหนักเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่ เพราะเขาถือว่านั่นคือมาตรฐานที่ให้ความยุติธรรม ในบ้านเรา การชั่งน้ำหนัก ใช้ในความหมายหลายอย่างในภาษาไทยชั่งน้ำหนัก เพื่อจะรู้ว่า สิ่งของนั้นมีน้ำหนักเท่าไหร่ ตั้งแต่ชั่งเล็กๆจนถึงชั่งใหญ่ๆนั่งรถไปตามท้องถนนระยะทางไกล ถนนสายหลักหรือสายรอง ก็มีบางสาย ก็มีด่านชั่งน้ำหนัก อันนั้นก็ต้องเป็นรถบรรทุกน้ำหนัก20 ตัน30 ตัน40 ตันเข้าไป ก็เป็นการชั่งน้ำหนักกันว่า สมควรจะผ่านหรือไม่หรือว่าจะ ชั่งน้ำหนักมาเกินจะถูกปรับไหมมาค่าสินไหมที่ชั่งน้ำหนักมาเกิน ทำให้ถนนหนทางมันทรุดได้หรือว่าต้องหาเงินไปซ่อมบำรุงถนน เพราะคนใช้น้ำหนักเกินทำให้ถนนทรุด นั่นก็เป็นอย่างหนึ่ง บางครั้งบางที ในสังคมพอเราพูดกันเราก็พูดกันว่าขอให้ชั่งน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักใน ค่าในความหมายของคำพูด เช่นว่าใครพูดอะไรขึ้นมา ในทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งปฏิเสธ ขอให้ชั่งน้ำหนักดูก่อน ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในกาลามสูตรนั้น ก็เพื่อให้เราชั่งน้ำหนักดู ว่าใครพูดผิดใครพูดถูกอย่างไร คำพูดนั้นน่าเชื่อถือขนาดไหน เพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักในคำพูดหมายถึงการใช้ปัญญา พิจารณาไตร่ตรองให้ดี อย่าผลีผลามอย่าผลุนผลันใครพูดอะไรมาก็เชื่อ หรือปฏิเสธไปหมด อย่างในโลกปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นโลกยุคข่าวสารนะ เป็นโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก เป็นโลกโซเชียลออนไลน์ เป็นโลกแห่งการสื่อสารสื่อสารออนไลน์สื่อสาร หลักสื่อสาร กระแสหลักอะไรเขาว่ากันไป ใครๆพูดก็ทั้งนั้นแหละ อันดับแรกขอให้ ตั้งไว้ตั้งบทตั้งไว้ก่อนว่าคนพูด อาจจะหวังประโยชน์เพื่อเขา ไม่รู้ว่าเราจะได้ประโยชน์หรือเปล่า จะนำความสุขมาให้เขาหรือว่านำความสุขมาให้เรา นำประโยชน์มาให้เขาหรือนำประโยชน์มาให้เรา นำกำไรมาให้เขาหรือนำกำไรมาให้เราอันนี้เราต้องชั่งน้ำหนักการชั่งน้ำหนักตัวนี้ก็คือการใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองนั่นเอง พระพุทธเจ้าเน้นมากเรื่องการใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรองนี้ แม้แต่ในกาลามสูตรนั้นแหละพระพุทธองค์ก็สรุปไว้ข้างท้ายว่าให้ใช้ปัญญาพิจารณา ใครมาพูดก็รับฟังไปหมดนั่นแหละ ไม่ต้องไปโต้เถียงกันไม่ต้องไปทะเลาะกัน แต่ว่ารับฟังมาแล้วก็ ใส่ตะแกรงร่อน ใส่ตะแกรงร่อนว่าอันไหนที่มันเป็นเนื้อ อันไหนที่เป็นขี้ฝุ่นเป็นผงธุลีใช้การได้ใช้การไม่ได้ แต่ตะแกรงใจตะแกรงสมองของเรานี่สำคัญกว่านั้นต้อง กลั่นกรองให้ละเอียดกว่าใช้ปัญญา ที่มีอยู่นี่อย่างน้อยที่สุดสชาติกปัญญา ปัญญาที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนั้น เราต้องเอามาใช้ ในโลกสื่อสารปัจจุบันเนี่ยมันสื่อสารมากมายเหลือเกิน เราไปดูอ่านหนังสือพิมพ์บางที2ฉบับ3ฉบับ เขียนขัดแย้งกันถามว่าของใครถูก ถ้าเราเชื่อฉบับหนึ่ง ก็ไปขัดแย้งกับอีก2ฉบับอย่างเนี้ย หรือเราไปดูโทรทัศน์ ก็ นักวิจารณ์แต่ละรายการ ก็ว่าไปคนละทิศคนละทาง ถ้าเราฟังข้างเดียว เราก็จะหลงคารมของคนคนเดียวไป แล้วถ้า เขาชักชวนให้เราผิดเราก็ผิดชนิดที่เราไม่รู้ตัวดีไม่ดีเราไปเชื่อคนนั้นมาก กลายเป็นว่าเรา เรียกว่าคลั่งไคล้คนนั้นไปเนี่ยก็ทำให้เราพลาดถลำลึกไปก็ได้ เรื่องความเชื่อต้องมี พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีศรัทธา แน่นอนเชื่อที่ดีที่สุดก็คือเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในพระธรรมเชื่อในพระสงฆ์เรียกว่าเชื่อในพระรัตนตรัย เชื่อในพระธรรมหรือเชื่อในพระพุทธเจ้าก่อน เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วถ้าหากว่าเราไปเชื่อพระธรรม ก็คือเชื่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เชื่อว่าพระพุทธเจ้าสอนนี่เป็นสิ่งที่จริงที่พระองค์ทรงค้นพบแล้วนำมาตีแผ่มาเปิดเผย ให้สัตว์โลกได้รู้ทั่วกันเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ให้เกิดกับชีวิตของตน พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรม มีคำสอนที่สรุปไว้ว่าหนึ่งกรรมศรัทธาสัตว์ ทุกชีวิตนี่มีกรรมของตน สองกรรมสกตาศรัทธา ทุกคนนี่สร้างกรรมกันมาแล้วเป็นกรรมของตน หนีไม่พ้นนะ กรรมวิปากศรัทธา เชื่อในการให้ผลของกรรม กรรมที่เราทำไปทุกอย่างนี่มันให้ผลมันไม่หนีไปไหน อาจจะให้ผลช้าให้ผลเร็ว ทำไปแล้วตอนนี้เรายัง มีบุญสนับสนุนอยู่กรรมบาปเข้ามาแทรกไม่ได้เราก็ยังไม่ลำบาก แต่พอบุญพร่องลงไปเมื่อไหร่กรรมบาปเข้ามาแทรก เราก็จะได้รับผลบาปและเราจะเป็นทุกข์เดือดร้อน เพราะฉะนั้นเรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันหลายมิติ สุดท้ายก็เชื่อในเรื่องตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อในปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เราอย่าหยิ่งยโสอย่าโอหังอย่าโอ้อวดอย่า จองหองอย่าอวดดีว่าเรานี่เก่งแล้วไม่ต้องเชื่อใครก็ได้ นี่ได้ยินข่าวมาเหมือนกันว่า มีเยาวชนเริ่มจะแข็งกร้าวขึ้นมาโดยประกาศตน เชิญชวนพวกพ้องว่า เราไม่ต้องไปหลงไหลในลัทธิกรรม เราไม่จำเป็นต้องไหว้พระก็ได้ไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ก็ได้ เพราะนั้นเป็นเรื่องของ ปัจเจกชนเป็นเรื่องของเสรีภาพส่วนบุคคลใครจะนับถือไม่นับถือก็ได้ ก็ถูกต้องอันนั้นเสรีภาพ แต่ว่าลูกเอ้ยหลานเอ้ยลองคิดเถอะ บรรพบุรุษของเรามีมากี่ชั่วคนก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็แสวงหาธรรมะกันมานานแล้ว แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยมาแสวงหาอุทิศชีวิตของพระองค์เองเพื่อเราทั้งหลายนี่แหละ พระองค์ไม่ได้แสวงหามาเพื่อใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้แสวงหามาเพื่อพระองค์เองเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ให้ไว้แล้วเนี่ย เราน้อมจิตเข้ามารับสักนิดหนึ่งเถอะอย่าไปสำคัญตัวเองว่าเก่ง ในทุกสาขาในทุกศาสตร์นะคนที่เก่งที่สุดก็คือคนตายไปหมดแล้วนั่นแหละ เหมือนกับคนขับรถเก่งคนที่เก่งที่สุดก็คือคนที่ ประสบอุบัติเหตุตายซะแล้วนั่นแหละ ลักษณะอย่างนั้น ขอให้มีปัญญาดีเลิศดีแล้วแต่ขอให้ ปัญญานั้นประกอบด้วยศรัทธาที่เหมาะสม ศรัทธากับปัญญาต้องไปด้วยกันปัญญากับศรัทธาต้องไปด้วยกัน ถ้าหากว่าเรา เชื่ออย่างนั้นเราจะได้มีเหตุผล แล้วเราจะได้สิ่งที่ดีงาม ถ้าเราเก่งไปทุกเรื่องเนี่ยดีไม่ดีเดี๋ยวก็ไม่มีใครอยากสอนเพราะคิดว่าเขาเชื่อว่าเราเก่งแล้วสอนมันก็ไม่เอาหรอก แล้วในที่สุดเราก็จะต้องถูกโดดเดี่ยว จะกลายเป็นคนที่ ใครๆก็รู้สึกว่าไม่น่าคบ เพราะพูดไปคบไปก็ไม่ได้อะไรเพราะเขา แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรเพราะเขาเก่งเสียแล้ว นะเก่งไปตามลำดับเธอดีแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้มาหลอกใคร แล้วก็พระองค์ก็ไม่ได้หวังผลอะไรพระองค์ก็สอนแล้วก็นิพพานไปแล้ว คำสอนของพระองค์เหลือมาก็เราก็ใช้ อีกอย่างหนึ่ง ได้ยินข่าวเมื่อช่วง ค่อนๆจะปลายเดือน กรกฎาคมนะ ว่า ในกรณีที่เกิด ปัญหา เณรคำขึ้นมานั่น แล้วก็ไม่พูดเรื่องนั้นนะแต่ว่าพูดถึงเรื่องว่า มีสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งทำโพลสำรวจความคิดเห็นของเด็กเยาวชน แล้วก็รู้สึกได้คำตอบมา จาก อะไรล่ะเขาเรียกว่าตัวผู้ให้สัมภาษณ์ ประมาณสัก 1,200 หรือ 1,300 คนเนี่ย เกือบ 50% ที่ว่า คนได้ฟังเรื่องเยาวชนได้ฟังข่าวเรื่องเณรคำและหมดศรัทธาในพระศาสนาไม่อยากเข้าวัดเข้าวาไม่อยากทำความดี อันนี้อยากจะให้ข้อคิดเตือนสตินิดหนึ่งว่าการที่เราไปได้ข่าวเรื่องเณรคำไม่ดีนะ เณรคำทำไม่ดีทำเสียหายนั่น ขอให้เราคิดว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของเณรคำที่ทำชั่วทำบาป มันเป็นผลชั่วผลบาปที่จะพึงเกิดขึ้นกับเณรคำทีนี้ถ้าหากว่าเราได้ฟังข่าวแล้ว เราได้ฟังข่าวคนชั่ว แล้วเราประกาศว่าจะไม่เข้าวัดไม่เข้าวาไม่ปฏิบัติศีลไม่ปฏิบัติธรรมอย่างนี้ คิดต่อไปว่า วัดวาเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นสถานที่พักผ่อนใจ พระสงฆ์ส่วนมากในประเทศไทยก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ คำสอนของพระพุทธเจ้าดีทุกอย่างเลยไม่ได้เสื่อมไปกับเณรคำ ยังดีอยู่ยังเข้มแข็งมั่นคงอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปวัดไปวาไปพบพระสงฆ์องค์เจ้าไปฟังคำสอนนั้นเป็นเรื่องของการที่เราไปทำดีไปปฏิบัติดี นะเมื่อเราไปปฏิบัติดีเราก็เป็นคนดีแต่ถ้าเราได้ฟังคนชั่วแล้ว เราคิดว่าเราเลิกทำดี หมายความว่าไงก็หมายความว่าเราก็กำลังพร้อมที่จะไปเป็นคนชั่วด้วย มันไม่น่าจะถูกต้องนะ อันนี้ขอฝากให้ชั่งนะชั่งน้ำหนักให้ดี คือตรึกตรองใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบให้ลุ่มลึก ให้มองเห็นว่านี่คืออะไรนะ คนทำชั่วก็เป็นเรื่องของคนชั่ว เราอย่าไปคิดว่าเราเลิกทำดีแล้วถ้าเราเลิกทำดีนั่นก็เท่ากับว่าเราจะไปชั่วตามเขาเท่านั้นเอง อย่าเป็นคนชั่วเพราะเราได้เห็นคนชั่ว แต่ขอให้เราเป็นคนดีตั้งใจเป็นคนดีเพราะเราได้เห็นคนดียังมีอีกมาก คนดีมีอีกเยอะ ในประเทศไทยนี้พระสงฆ์องค์เจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีมาก ครูบาอาจารย์ ก็เป็นคนดี พ่อแม่มารดาบิดาปู่ย่าตายายของเราก็เป็นคนดี ถึงเป็นเชื้อเป็นสายให้เราได้ ถือกำเนิดเกิดมาในโลกนี้ เราได้มาเป็นพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติตามคำสอน ได้มีที่สักการะบูชา ได้มีที่ทำบุญ ทำบุญด้วยทาน ก็ทำไป ไม่ยินดีทำบุญในการให้ทานก็ได้รักษาศีลพระพุทธเจ้าไม่ได้ผูกขาดไว้ว่าการทำบุญแล้วต้องให้ทานเท่านั้น การทำบุญให้ทานนั้นเป็นพื้นฐานแต่พระพุทธเจ้ามุ่งหมายว่าเมื่อทำทานเป็นแล้ว ให้มุ่งไปทำเรื่องศีลด้วยนั่นก็คือ ควบคุมกายวาจาของเรา ให้เรียบร้อยให้สง่างาม นี่เราต้องชั่งน้ำหนักนะ ว่ากับการที่เราไปสำมะเลเทเมาไปมั่วสุมไป รื่นเริงบันเทิงไปสนุกสนาน ทุกครั้งที่กลับมาเป็นยังไง เดือดร้อนใช่ไหม ทุกข์ยากใช่ไหมเหน็ดเหนื่อยใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นกับการไปรักษาศีลลองชั่งดูที่ว่าถ้าเข้าวัดรักษาศีลไปสมาทานศีลสักแวบหนึ่ง แล้วกลับมาบ้านเนี่ยอยู่สบายไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยไม่ต้องไปเสียค่าผ่านประตูไม่ต้องเสียไปค่าดริ้งค่าเด้งค่าชาร์จอะไรต่างๆ เข้าวัดเนี่ยถ้าเราอยากจะทำบุญเอาไปหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟ5 บาท10 บาทถ้ามีนะถ้าไม่มีก็ได้การไปรักษาศีลรับศีลจากพระในท่านไม่คิดค่าให้ศีลอยู่แล้ว ทุกที่ทุกแห่ง เพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้นะว่า เรื่องการทำบุญต้องชั่งน้ำหนัก ถ้าทำบุญได้ด้วยศีลเป็นสิ่งที่ดี ดีกว่าการให้ทาน ถ้าทำบุญด้วยทานได้ศีลได้ผล100ทำบุญด้วยการรักษาศีลได้ผล1,000ถ้าเราภาวนานะเราภาวนาตั้งจิตภาวนา ภาวนาก็คือการพัฒนานะพัฒนาอะไรพัฒนาจิตของเราให้จิตสงบ ให้จิตสะอาดให้จิตสว่าง ให้จิตรู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ยิ่งถ้าพัฒนาจิตของเราไปให้เห็นถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ว่าทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้แต่กายของเราเองเราจะเห็นว่าตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดาอุแวอุแวมาเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยเราโตขึ้นขนาดไหน10 ขวบ15 ขวบ20 ขวบเข้าไปแล้ว หรือไปถึง25หรือคนที่สูงวัยกว่านั้นก็มากขึ้นไปตามลำดับ นับย้อนหลังไปอดีตก็มาไกลแล้วแล้วเราย้อนกลับไปอย่างนั้นไม่ได้ แล้วดวงมองไปข้างหน้าเหลือสักเท่าไหร่ เราประมาทไม่ได้นะเรื่องชีวิตนะ อย่าคิดว่าตอนนี้อายุ25โอ้ยกว่าจะถึง100เราอีก75 ปี ดีไม่ดีชีวิตนี้หมดบุญปั๊บก็หล่นปุ๊บ เหมือนผลไม้ที่สุกแล้วนะพอลมพัดมาก็หล่นตุ้มนะทันที ชีวิตเราถ้าสุกงอมหมายความว่า บุญมันอบรมเต็มที่แล้วหมดแล้ว ไม่มีบุญเหลือให้อยู่แล้ว ชีวิตก็หล่นได้ แต่ที่ พูดนั้นหมายถึงว่าบุญมันหมดนะ ชีวิตยังไม่ควรจะจบลงแต่บุญหมดเสียก่อน เพราะฉะนั้นจึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดให้ชั่งน้ำหนักให้ดี ไม่ว่าเรื่องเราจะไปสมเลเทเมาสนุกสนานรื่นเริง แทนที่เราจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เชื่อฟังครูบาอาจารย์นำข้อคิดจากครูบาอาจารย์มาอบรมพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าไปตามลำดับขั้นตอน มีความรู้ความสามารถเก่งก็ให้ได้รับความชื่นชมไม่ต้องออกมาแสดงความอหังการ มามังการโอ้อวดวิเศษว่าข้าพเจ้านี่เก่งไม่ต้องเคารพนับถือใครก็ได้หรอก หรือการที่เราไปเห็นใครก็ตาม ไปประพฤติไม่ดีปฏิบัติไม่ชอบ หรือปฏิบัติ ชั่วทำชั่วขึ้นมา เป็นคนไม่ดีมีชื่อเสียงเป็นชื่อเสีย ส่ง อะไรล่ะความเป็นผู้ เสื่อมเสียให้เกิดขึ้นแก่ตนและวงตระกูลหมู่คณะ แล้วเราจะไปท้อใจว่าโอ้ย คนทำไม่ดีอย่างนั้นเราหมดอะไรแล้วไม่ทำดีไม่ได้ นะต้อง หน้าที่ของเราก็หลีกออกมาแล้วก็ไปรีบทำความดีให้มาก อย่าไปชั่วตามเขาอย่าไปเลวตามเขานั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าชั่งน้ำหนักได้ดีแล้ว เราก็หันไปในทางเรียกว่าเป็นทางสองแพร่งกันแล้วกันนะ แพร่งที่หนึ่งเป็นแพร่ง ไปทางซ้ายทางหนึ่งไปทางขวา เราก็ดูก็แล้วกันว่า ทางซ้ายมันถูกหรือทางขวามันถูกสมมุติว่าทางขวาถูกทางซ้ายผิด เราก็เลือกเอาทางที่มันเป็นขวาแหละถูกต้อง รักษาความถูกต้องไว้ให้เราเอง สร้าง ประโยชน์ให้แก่เราเองสร้างความสุขให้แก่เราเอง การสร้างประโยชน์และความสุขนั้นต้องสร้างด้วยการประกอบคุณงามความดี ด้วยการชั่งน้ำหนักสร้างศรัทธาให้หนักแน่นมั่นคงในพระศาสนา แล้วก็ใช้ปัญญามาพิจารณากำกับ คัดสรรกลั่นกรองสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ถูกต้องเป็นไปตามทำนองคลองธรรมเป็นไปในแนวของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราปฏิบัติได้ชีวิตของเราก็จะประสบพบกับความสุข สันหันษารื่นเริงบันเทิงใจได้แน่นอนสวัสดี
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือธรรมะดีๆที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันหวังว่าคุณผู้ชมคงชอบและถูกใจกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะแพรวขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ปาปานิปริวัชเย พึงละเว้นบาปกรรมทั้งหลายเสียสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็หมดลงแล้วพบกับแพรวและทีมงานได้ใหม่กันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หยุดนิ่ง
ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในกาลามสูตรนั้น ก็เพื่อให้เราชั่งน้ำหนักดู ว่าใครพูดผิดใครพูดถูกอย่างไร คำพูดนั้นน่าเชื่อถือขนาดไหน เพราะฉะนั้นการชั่งน้ำหนักในคำพูดหมายถึงการใช้ปัญญา พิจารณาไตร่ตรองให้ดี อย่าผลีผลามอย่าผลุนผลันใครพูดอะไรมาก็เชื่อ หรือปฏิเสธไปหมด
มงคล อุทิศกุศลแด่ราชบิดา